เปิดคำตอบจิน ธรรมวัฒนะ มีโอกาสกลับมาคืนดีหนิงปณิตาไหม เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่แฟนๆยังคอยส่งกำลังใจให้กับผู้จัดละครดังสำหรับหนิงปณิตา ที่อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้เธอได้เจอมรสุมชีวิตปัญหาครอบครัวกับจินจริน ธรรมวัฒนะ โดยตอนนี้ทั้งสองคนได้ทำหน้าที่พ่อกับแม่ของลูกอย่างดีที่สุด ล่าสุด 18 กันยายนในรายการคนละเป๊ก EP 2 จังหวัดตราดจินจรินได้มาเป็นแขกรับเชิญ พร้อมยอมรับว่าตัวเองทำไม่ดีไม่มีสติทุกอย่างก็จบหมดเลย ตอนนี้กลับมาใช้ชีวิต ดูแลลูกให้ดีที่สุด พร้อมตอบคำถามว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวได้อีกไหม เป๊กบอกว่าเล่ามา จินบอกว่าทำตัวไม่ดีครับ เป๊กบอกว่าทำไมถึงทำแบบนั้น ด้านจินตอบว่าเขาเรียกไม่มีสติครับ ผม 11 ปีที่เราแต่งงานกัน เราเห็นแก่ตัวในการที่เราเลิกลากับภรรยาเก่า แล้วเราไม่ควรมีคนอื่น จินรู้สึกผิดมาก จินผิดกับหลายคน ไอตอนที่มันวูบไปมันไม่มีหรอก แต่ตอนมันผ่านไปแป๊บหนึ่งมันคิดได้หมดเลย ก็เลยอยู่ ทุกอย่างมันก็จบหมดเลย เป๊กบอกว่ามันอาจจะหลงระเริงด้วยอะไรไม่รู้ ซึ่งพี่เข้าใจดี มันผิดที่จิน ไม่ได้ผิดที่ผู้หญิง สุดท้ายจินเป็นคนผิด จินต้องรับผิดชอบ จินบอกว่าตอนนี้กลับมาใช้ชีวิต ดูแลลูกให้ดีแล้วกัน ธัญญาบอกว่ากว่าจะผ่านพ้นวิกฤตมันทุกข์แค่ไหน จินตอบว่าจินเชื่อว่าทุกคนทุกข์ไม่ใช่แค่ฝั่งจิน จินว่าฝั่งหนิงเขาก็ทุกข์เหมือนกัน เขาทุกข์หนักกว่าจินแน่นอน มันเหมือนเป็นช่วงเวลาอะไรไม่รู้ พอเรากลับมารู้สึกจากการชีวิตใหม่นะ สำคัญที่สุดคือลูกต้องดูแล ธัญญาบอกว่าแต่พี่เป๊กก็ด่าจิน จินตอบว่ากี่รอบก็ไม่รู้เป๊กบอกว่าเราก็รักนิลินรักหนิงเป็นพี่น้องกับเราอยู่แล้ว มันใกล้ตัวซะจนตกใจ ธัญญาบอกว่าแล้วพี่เรียกจินมาพูดอะไร เป๊กบอกว่าไม่ได้พูดอะไร เรียกมาตบอาจจะรุนแรงเตือนสติให้น้องมันกลับมาคิดนิดนึง จินบอกว่าตบเลย ไม่คือเขาสั่งสอนพี่เป๊กถ้าไม่รักใครไม่ยุ่งเลย เป๊กบอกว่าเราไม่อยากย้อนเหตุการณ์มากมาย ครั้งแรกเราพูดไปแล้วไม่ฟัง พี่กบทรงสิทธิ์พูดก็ไม่ฟัง รอบสามพี่ไม่พูดแล้ว นี่น้องเรา เราปล่อยให้น้องเราเป็นแบบนี้ไม่ถูกต้อง เอมมี่บอกว่ากลัวคนไหนมากกว่ากัน จินบอกว่าโหยากนะเว้ย ธัญญาบอกว่าแล้วแบบนี้มีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวไหม จินบอกว่าคือตอนนี้เป็นพ่อแม่ของลูกที่ดีต่อกันดีกว่า เป๊กบอกว่าตอนนี้จินก็พูดไปแบบนั้น แต่ถ้าเวลาผ่านไประยะหนึ่งมันก็มีโอกาสอ่ะ จินบอกว่าอนาคตจินไม่รู้ แต่เขาเลิกกับจิน เขาสวยขึ้นนะ เราส่งตลอด ธัญญาบอกว่าถ้ามีคนมาจีบมีแฟนใหม่ จินบอกว่าเจอคนดีก็จบ แต่ถ้าเขามีปัญหาก็แค่เข้าไปช่วยเขา ตอนนี้แฮปปี้อย่างนี้ เอมี่บอกว่าพี่เป๊กพี่จริง เพียบพร้อมมีทุกอย่างจะมีผู้หญิงเข้ามาตลอด คนไหนเข้ามาแบบหวังผลประโยชน์ เป๊กบอกว่าพูดจริงๆเลยนะทุกวันนี้ถ้ามีเข้ามาไม่เลือกที่จะเข้าไปยุ่งเลย เอมี่บอกว่าถ้าผู้หญิงเข้ามายุ่งกับเรา เป๊กบอกว่าก็ต้องปล่อยผ่านเลย ธัญญาบอกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เอมี่บอกว่าไม่เอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ จินบอกว่าจริงเหรอ เป๊กบอกว่าจริง เดี๋ยวนี้ถ้าไม่งั้นพี่ไม่มีวันจบหรอก เขาเซ้นแรงเวลาเห็นข่าวคนด่าเราไม่ดีรู้สึกยังไง จินบอกว่าไม่เคยดูโซเชียล จินไม่เคยสน ถ้าเป็นเรื่องสามีภรรยา จินผิดพลั้งไปแล้ว มันจบไปแล้ว ฐานะสามีภรรยา แต่เรายังเป็นเพื่อนกัน คุยเรื่องลูกกันได้ตลอด สิ่งสำคัญคือนิรินทร์ก็แค่นั้นเองยังให้ความรักกับลูกเหมือนเดิม